บุญส่งไปเอาที่ไหนมาครับ
ตลาด
ตลาดไหนอ่ะ
นี่ <laughs> ตลาดอะไรเนี่ย
เขาเขาอันนี้เขาทำยังไงอ่ะเขา
อันนี้ที่ขาย
เขาแล่ปลา
แล่ปลาขายปลาแล้วก็เอาขี้ออกแล้วก็มันจะขี้
ไส้มันอ่ะ
ไส้มัน
เขาเก็บตังค์ไหมอ่ะ
ก็เป็นบางเจ้าห้าบาทสิบบาท ยังไม่เจ็บแต่ผมไม่เอาเยอะ
อ๋อ แล้วนี่คู่ถังของใครอ่ะ
ของเราเนี่ย
อ๋อของเราไปวางไว้เหรอ
ไปก็ไปเอาเลยเขาใส่นั่นไปเขามีขาประจำอยู่สามเจ้า
อ๋อตอนนี้เราเราได้ขาแล้วเหรอ
ครับ ขาประจำ
เขารู้จักเราแล้ว
โอ้รู้แล้ว
อ๋อ นี่เอา นี่ไปเก็บจากตลาด นี่ก็ถือว่าเป็น
ทำไรครับบุญส่ง
อาหารโปรตีนชั้นดีของหนอนเนาะ
เอามะพร้าวใส่ทำไมครับ
อันนี้ข้าวกินนี่ของหวานกินของหวาน
เยอะ อ๋อ หวานกินของหวานนี่กินของคาวเอาเดี๋ยวเดี๋ยวไปดูกันเนาะว่าเราจะไปใส่ยังไงนะ
มันไงนะมันแฉะ
เดี๋ยวตามไปดูกันครับ
ให้หนอนออก ออกกันหนอนออก
สองวันก่อนเราใส่อะไรเข้าไปนะภัสรา
คือว่ามันมีน้ำเยอะ
ภัสราครับสองวันก่อนเราใส่อะไรเข้าไปครับตรงเนี้ย
น้ำมาจากไหนอ่ะ น้ำแตง
ใส่
น้ำแตง
จินตลาแตงโม
ก็หนอนมันก็จะ
อ่าแตงโมสีแดง
ไม่อยู่ในน้ำแตงจะออกไป
วันนี้ มันกินเกลี้ยงเลย
ก็เลยต้องเอาขุยมะพร้าวมาโรยขอบ
จากแตงโมแดงๆใช่ไหม
ขอบบ่อเพื่อกัน
เออมันเหลือเศษก็ขาว
ไม่เหลือไม่เหลือเลย
ไม่ให้มันออกถูกไหม
เหลือแต่เปียก
เหลือแต่เปลือก
เวลานั้นมันก็จะ
แต่เปียกก็
ไป
แต่
หาย
รวมกันอยู่ที่
แต่ที่โผล่ขึ้นมาคือหนอนถูกไหม
ขุยมะพร้าวกากมะพร้าวนั้น
วันก่อนเนี่ย หนอนจะอยู่ใต้แตงโมแตงโมทับเลยแต่วันนี้หนอนโผล่เต็มแตงโมเลย
อย่างนี้ อ่าสีขาวๆเนี่ย
มองไม่เห็นเลย
มองไม่เห็นแตงโมแล้วหนอนหนอนยึดพื้นที่หมด
ตรงไหนที่แบบมันจะออกจะออกเราก็ไปกันเอาไว้
อ้าวนี่เราจะให้อะไรนะกินของของหวานแล้วก็มากินของคาวใช่ไหม
อ่าเรียบร้อยแล้วไม่ออกแล้ว
อ้าว
นี่เป็นเทคนิคพิเศษ
เราทำดูสิครับ อ่าทำตัวอย่างให้ดูหน่อยครับคุณผู้ชมผู้เชี่ยวชาญเรื่องของ ของอะไรเนี่ยตัวนี้ตัวอะไร ชื่ออะไร Black Shoulder Fly อ๋อ
ผมยังจำไม่ได้เลย
โอเค อ๋อเดี๋ยวเราจะมีการแบ่งด้วยใช่ไหม เราไปแบ่งตรงนู้นน่ะแล้วค่อยขยายไปอ่ะ
ผมว่าจะตั้งไม่ออกอันนี้มานี่ใกล้ดี
ทีนี้เรา ไม่เราตัก ตักตักใส่คู่ถังไว้ก่อนนะ
ครับ
อ่ะตักป้อมไปเอาสีดำมาตักออกแล้วก็เอานี้ใส่เข้าไปแทน ก็เอาไอ้กระมังวางไว้ในนั้นเลยตักแล้วก็ยกข้ามทีเดียว
ทางนู้นใช่ไหม มอใหญ่
ตัวนี้แหวกเราแหวก อ่ะอภัสราเอานี้มาใส่หน่อยครับนู่นถังสีสีฟ้านะครับ อันนี้คืออะไร
ใส่ปลา
ไส้ปลา ของคาวหรือว่าของหวาน
ของคาว
ของคาวเนาะนี่ไงของคาว แล้วก็เอา อันนี้กลบเลย แบบนี้ อ่ะเดี๋ยวเราทำนี้ให้ดูหน่อยเอากาบมะพร้าวมาใส่ตรงนี้หนะครับใส่ขอบนี้ให้ดูหน่อยครับ จับเลยเลยครับ ดูมันขึ้นไปหมดเลยเนี่ย อ่าเดี๋ยวมันจะลงมาใส่เลย เทลงไปเลยเคยบึ๊บแล้วค่อยเกลี่ย ออกมาฝั่งนี้ เนี่ยเขาหนีน้ำ ฝั่งนี้ด้วย ตรงนี้
โอ้ยกับข้าวอะไร
โอเคพอกันครับ อ้าวเห็นแล้วใช่ไหมครับก็คือ กินของคาวกินของหวานพร้อม ได้ไส้ปลามาก็เอามาฝังกลบตรงนี้ ก็จะไม่มีกลิ่นนะครับกลิ่นก็จะถูกกลบ ทีนี้บริเวณนี้ก็จะเป็นบริเวณที่มี
แต่นอน
ไส้ปลาอยู่โปรตีนสูง
นอนที่นี่นอนก็มาลุ่ม
แล้วด้านข้างเนี่ยเราใส่
ๆมะพร้าว
ขุยมะพร้าวกาบมะพร้าวเพื่อนะครับกันมัน เนี่ยกันหนอนมันขึ้นขึ้นข้างแบบนี้นะครับเนี่ยเห็นไหมครับมันจะขึ้นไปเลยเนี่ย กันเดี๋ยวมันให้มันเดี๋ยวมันจะให้มันลงมา ไม่งั้นมันก็จะไต่ขึ้นไปนะครับไต่ขึ้นไปอย่างนี้ พอมันแห้งๆมันก็จะลงกลับไป อ่ะส่งทำสภาพนี้นะ มันล้นแล้วเนี่ยดูทำสภาพนี้หาอะไร
ไปนู่นเลยเนี่ย
โอเค